ดีครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเน็ต AIS นะครับ นี่ครับ เราเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับนี่ ถ้าใคร ถ้าใครงงนะครับ ก็กดไปที่ฟรี Wi-Fi ใช้ได้ทุกคนนี่ครับ คลิกเข้าไปเลย ครับ แล้วจะมีโฆษณาอย่างนี้นะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ
เป็นเรื่องนี้ว่าแม่นอยู่ซีฟู้ดอย่างเดียวเด้ เป็นแบบได้เรียนรู้อะไรนะอะไรแก้ไขปัญหาอย่างไรอย่างเช่น
นี่ครับ นี่แล้วก็จิ้มอันนี้นี่ แล้วก็จิ้มอันนี้จากข้อความ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับยืนยัน และนี่คือการเข้าเน็ต AIS นะครับ ในร้าน เค เอฟ ซี โอเคครับ บ๊ายบาย